ทุกครั้งนะคะที่ประเทศกัมพูชาได้มีข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทย ก็จะวิ่งไปหาเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสเป็นชาติแรก เรียกร้องทั้งในด้านกฎหมาย ด้านเอกสารเพื่อที่จะมาอ้างอิงต่อสู้กับประเทศไทยนะคะ ได้มีรายงานข่าวของวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะ คแมไทม์นะคะ ได้รายงานข่าวว่าทูตฝรั่งเศสประจำกรุงพนมเปญหมดวาระ ก็ได้เข้าพบคารวะอำลาสมเด็จฮุนเซนในครั้งนี้นะคะ ทูตฝรั่งเศสได้แสดงความพร้อมที่จะช่วยเหลือในด้านแก้ไขข้อพิพาทชายแดนกัมพูชาและไทยที่กำลังดำเนินอยู่ โดยจะมอบเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องให้แก่กัมพูชาและอีกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ยักเปเย่ค่ะ เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสได้กล่าวในระหว่างการเยือนอำลาฮุนเซน ประธานวุฒิสภาทำเนียบนะคะวุฒิสภาในกรุงพนมเปญของวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ยักษ์เปเย่ยังได้เน้นย้ำถึงการสนับสนุนอย่างแข็งขันของฝรั่งเศสต่อหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ นะคะ โดยระบุว่ากัมพูชาและฝรั่งเศสเคยมีจุดยืนร่วมกันมาก่อน ในระหว่างการพบกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่เมืองนีสเมื่อเดือนมิถุนายนประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองนะคะของฝรั่งเศสได้แสดงความพร้อมเช่นเดียวกันระบุว่าฝรั่งเศสยินดีที่จะมอบเอกสารที่เกี่ยวข้องให้แก่ทั้งกัมพูชาและไทยหากจำเป็นค่ะ กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสตั้งแต่ปีพ.ศ. 2406 ถึงพ.ศ. 2496 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการจัดทำแผนที่และเอกสารพื้นฐานเกี่ยวกับพรมแดนจำนวนมากนะคะ ซึ่งวางรากฐานสำคัญเขตแดนสมัยใหม่ของช่วงเวลานั้นนะคะ ซึ่งเราเองในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็ได้เห็นถึงสองหน้าของฝรั่งเศสที่คอยช่วยเหลือกัมพูชา เราไม่ต้องหวังนะคะว่ากัมพูชาฝรั่งเศสเนี่ยจะมาช่วยเหลือประเทศไทย